สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่อีก1วิดีโอนะครับผมซึ่งวิดีโอในสัปดาห์นี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ข้อดีนะครับของการที่เราเนี่ยเรียนได้เก่งขึ้นนะครับผมหรือหลายๆคนนะครับอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมเราต้องพยายามหรือทุ่มเทเรียนให้เก่งขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกนะครับข้อดีต่างๆนะครับผมของการที่ตัวเองเนี่ยนะครับผมเก่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการเรียนในห้องเรียนนะครับหรือว่าการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับผมไม่ว่าเราจะเป็นนักเรียนอยู่นะครับหรือว่าเราจะทำงานแล้วนะครับก็ตามนะครับผมซึ่งการที่เราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับในด้านต่างๆนะครับทั้งทางด้านที่เราเรียนนะครับหรือว่าทางด้านความสนใจส่วนตัวนะครับของเราเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยนะครับผม มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผมเป็นข้อดีหลายอย่างเลยนะครับที่ผมจะมาบอกนะครับในคลิปนี้นะครับผมและผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าข้อดีที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องที่เราไม่คาดคิดด้วยแน่นอนนะครับผม <laughs> นะครับถ้าเราอยากรู้แล้วนะครับผมถ้าใครอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยข้อดีเหล่านี้นะครับข้อดีของการเก่งขึ้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเราไปดูกันเลยครับ ข้อดีข้อแรกเลยนะครับของการที่เราเนี่ยนะครับผมเก่งขึ้นนะครับก็คือสำหรับใครที่เป็นนักเรียนอยู่นะครับผมก็มันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับในการเข้าเรียนใน คณะนะครับในมหาวิทยาลัยที่ เราต้องการใช่ไหมครับเราใฝ่ฝันเอาไว้เนาะ โดยเฉพาะ ในบางคณะนะครับผมบางมหาลัยที่แบบ มันยากมากเลยนะครับแล้วก็คือเราต้องเก่งจริงๆนะครับเราจึงจะเข้าได้อย่างเงี้ยนะครับเช่นอย่างพวกหมอนะครับผม วิศวะนะครับ ทนายนะครับหรือว่า สายอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับที่ผมอาจจะบอกไม่หมดเนาะเพราะว่ามันมีคณะต่างๆนะครับมหาลัยต่างๆมันก็มีเยอะแยะมากมายเลยเนาะก็อาจจะบอกไม่หมดนะครับผม คราวนี้สำหรับใครที่อยากเข้านะครับคณะเหล่านั้นนะครับผมเพราะมีความใฝ่ฝันอะไรของตัวเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะสำคัญอย่างมากเลยนะครับที่เราจะต้องเก่งขึ้นนะครับที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับเนาะ ข้อดีอย่างที่2นะครับของการที่เราเนี่ยเก่งขึ้นเลยก็คือนะครับสำหรับใครที่ได้เข้า เรียนนะครับในมหาวิทยาลัยในคณะ ที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับผม มันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับผมเวลาที่เราเรียนจบนะครับสำหรับนักศึกษาเลยก็คือช่วยเพิ่มโอกาสนะครับในการเข้าทำงานนะครับในองค์กรหรือว่า สถาบันนะครับที่ดีมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็มั่นคงนะครับผมมันก็จะนะครับช่วยเพิ่มโอกาสนะครับในเรื่องของความมั่นคงในการทำงานของเราเนาะเรื่องของการเงินนะครับสวัสดิการต่างๆด้วยนะครับซึ่งมันก็จะมีข้อดีทั้งต่อตัวเรานะครับแล้วก็ต่อครอบครัวของเราด้วยนะครับ สวัสดิการบางอย่างนะครับเช่นสวัสดิการของรัฐบาลนะครับของภาครัฐเนี่ยก็จะให้ความช่วยเหลือครอบครัวนะครับของเราเยอะมากเลยเหมือนกันนะครับผมของเอกชนก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าของรัฐจะโดดเด่นเนาะในเรื่องของสวัสดิการนะครับแต่ว่าระดับเงินเดือนอาจจะเทียบเท่าเอกชนไม่ได้เนาะนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ตัวเลือกของแต่ละคนนะครับ แต่ละคนก็จะมี เป้าหมายนะความตั้งใจที่จะเข้าไปในทำงานในองค์กรที่แตกต่างกันนะครับผมแต่การที่เราเก่งขึ้นเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับที่เป้าหมายความตั้งใจในการเข้าทำงานองค์กรที่เราต้องการเนี่ยนะครับผมเป็นจริงได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ข้อดีอย่างที่3นะครับผมของการที่เราเก่งขึ้นนะครับก็คือ หลังจากที่เราเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยนะครับผม การที่เราเนี่ยนะครับมีวุฒิอะไรบางอย่างหรือว่าได้ผลคะแนนสอบนะครับเช่นผลคะแนนสอบภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม สูงนะครับก็จะส่งผลต่อเงินเดือนนะครับหรือว่ารายได้ของเราเนี่ยที่สูงขึ้นด้วยนะครับผมเนาะอย่างเช่นสมมติภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับภาษาอังกฤษบางที่เขาก็จะมีเกณฑ์วัดอย่าง คะแนนโทอีกอย่างเงี้ยนะครับผมใครได้500 อัพก็จะได้ เงินเดือนเพิ่มมาอีกจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับ หลักพันนะครับ 2-3 พันอะไรแล้วแต่นะครับแล้วแต่ที่เนาะหรือ700ขึ้นนะครับก็ได้เพิ่มมาอีกนะครับ900ขึ้นก็ได้เพิ่มมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม หรือบางงานนะครับจะจำเป็นที่จะต้องใช้วุฒิบางอย่างนะครับผมคนที่มีวุฒิ สูงนะครับก็ได้ เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของเรื่องของการที่เราเก่งขึ้นนะครับได้คะแนนหรือว่าได้วุฒิต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ข้อดีของการเก่งขึ้นอย่างที่4เลยนะครับก็คือเรื่องของความสามารถนะครับผมในการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นของเรานะครับผมก็คือเวลาที่เรานะครับเรียนรู้อะไรมากขึ้นเนาะเรามีความรู้มากขึ้นเราเก่งขึ้นใช่ไหมครับเราก็สามารถรับมือกับปัญหานะครับต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งก็จะส่งผลต่อสำหรับใครที่ทำงานนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราสามารถแก้ปัญหาในองค์กรได้ดีนะครับก็มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งนะครับได้ขึ้นเงินเดือนได้สูงจริงไหมครับผมเนาะ หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมถ้าเราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าเราได้ดีมากขึ้นนะครับโดยที่ต้นทุนเนี่ยแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเลยนะครับแบบนี้ก็คือลูกค้าก็จะชอบเรามากขึ้นจริงไหมลูกค้าพอใจมากขึ้นลูกค้าก็อยากจะมาใช้บริการนะครับผมกับเรามากยิ่งขึ้นเนาะสำหรับใครที่ทำธุรกิจนะครับผมเนาะ ข้อดีนะครับของการเก่งขึ้นอย่างที่5เลยนะครับก็คือการที่เราเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็เรื่องของความมั่นใจในตัวเองนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเวลาที่เราเข้าไปทำงานนะครับหรือว่า ทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่นะครับผมมันก็จะช่วย ทำให้งานงานนั้นนะครับผม ดูแบบมีความ professional มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะเพราะเรามั่นใจใช่ไหมครับผมเวลาที่เราไปต่อรองงานกับคนอื่นนะครับผมถ้าเรามีความมั่นใจเรามีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมเราก็สามารถ ต่อรองงานได้ดีมากขึ้นนะครับผมให้คำปรึกษาหรือว่า กิจกรรมอะไรต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมนอกจากนี้ครับการที่เรามีความมั่นใจมากขึ้นก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับในการใช้ชีวิตเนาะ ข้อดีอย่างที่ 6 เลยนะครับของการที่เราเนี่ยเก่งขึ้นก็คือเรามีโอกาสที่จะพบเจอกับคนเก่งๆเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับผมบางครั้งเนี่ยนะครับหรือครั้งไหนที่เรามีปัญหาที่อยู่นอกเหนือจากขอบเขตความเชี่ยวชาญของตัวเราแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราจะสามารถไปปรึกษาใครได้ใช่ไหมครับผมเพราะว่าเรารู้จักคนเก่งๆเยอะเนาะเราก็สามารถติดต่อคนเหล่านั้นนะครับขอความช่วยเหลือหรือขอคำปรึกษาจากเขาได้นะครับผมนอกจากนี้เราก็ยังมี connection นะครับผมก็คือแบบเหมือนกับรู้จักคนนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันมีภาษาไทยเรียกคำว่า connection ไหมนะครับผมเป็นศัพท์ทางธุรกิจเนาะคือเรามี connection มากขึ้นนะครับรู้จักคนมากขึ้นนะครับติดต่อประสานงานอะไรนะครับทำงานอะไรกับองค์กรภายนอกมันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผม และมีข้อหนึ่งครับผมที่ผมอยากจะแถมให้กับพวกเราทุกๆคนเลยนะครับเป็น หนึ่งข้อดีที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะครับแล้วผมไปอ่านเจอนะครับในหนังสือนะครับผมเล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือเล่มนี้ครับไปอ่านเจอนะครับผมในหนังสือเล่มนี้ครับผม <laughs> โคโนเคนโตะราชาสมองเพชรนะครับผม ก็คือในเรื่องของ การที่เราเก่งขึ้นนะครับการที่เราพยายามมุ่งมั่นนะครับผมมันจะช่วยให้เราเนี่ยหาแฟนได้ง่ายขึ้นครับ <laughs> คืออย่างนี้ครับผมคือเวลาที่คนเรานะครับ พยายามทุ่มเทหรือพยายามตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะครับผมมันจะดูเท่ครับ <laughs> จริงไหมครับผมทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายนะครับผมลองดู ถ้าเราสมมติ ถ้าเราเป็นผู้ชายก่อนนะถ้าเราเป็นผู้ชายนะครับผมเวลาเราพยายามตั้งใจทำอะไรบางอย่างนะครับผม ผู้หญิงก็จะเห็นว่าเราเท่จริงไหมครับผมเหมือนกันครับคุณผู้หญิงนะครับถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงนะคุณพยายามทุ่มเทอะไรบางอย่างนะครับผมผู้ชายเขาก็จะมองว่าคุณเท่คุณมีเสน่ห์เหมือนกันนะครับผมซึ่งเสน่ห์จากความพยายามพัฒนาตัวเองเนี่ยนั่นแหละครับผมมันก็จะสามารถช่วยดึงดูดนะครับ ในเรื่องของความรักได้เหมือนกันนะครับผม มันก็จะช่วยให้เราหาแฟนได้ง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับหรือ ถ้าใครนะครับผมจะไปขออีกฝ่ายแต่งงานสมมติเป็นผู้ชายใช่ไหมจะไปขอผู้หญิงแต่งงานนะครับผมคราวนี้พ่อตาแม่ยายเขาก็ต้องดูเราแล้วจริงไหมครับผม <laughs> ถ้าเราโอเคเป็นคนที่มีความพยายามนะครับมีความมุ่งมั่นที่อยากจะพัฒนาตัวเองดีขึ้นนะครับเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าจะฝากลูกสาวเขาได้มากกว่าจริงไหมนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ยังช่วยในเรื่องของการไปขอฝ่ายหญิงแต่งงานด้วยนะครับ เอาจริงผมอ่านมานะแบบ ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยนะว่ามันจะมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมการที่เราเก่งขึ้นก็ช่วยในเรื่องของการโอกาสในการหาแฟนนะครับแล้วก็โอกาสในการขอแต่งงานมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมใครคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับหรือว่าใครมีไอเดียอื่นๆนอกจากที่ผมพูดไปแล้วนะครับผมเรื่องข้อดีของการเรียนได้เก่งขึ้นนะครับการเก่งขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนาะ นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดไลค์นะครับติดตามกดแชร์ได้เลยนะครับผมเนาะสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมและพบกันใหม่ตอนหน้าแล้วเรามาเก่งขึ้นไปด้วยกันครับสวัสดีครับ